เรียนจบแล้วจ้า น้องขนุน อดีตจอมขุดหน้าคมรับปริญญา ม.ธุรกิจบัณฑิต ถือเป็นหนึ่งในนักตบลูกยางสาวที่ต้องบอกว่าน่ารักมากมายสำหรับน้องขนุน มาริสาโคกศรีอำนวยอดีตนักวอลเลย์บอลสาวของ 3BB นครนนท์ที่หันไปทุ่มเทกับการเรียนแบบเต็มตัวหลังจบฤดูกาล 2564 โดยล่าสุดนักตบสาววัย 24 ปีก็ทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ด้วยการเรียนจบเป็นที่เรียบร้อย โดยจะเข้ารับพิธีประสาทปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตในวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งแม้เธอจะห่างหายจากการลงเล่นในลีกอาชีพไปร่วม 3 ปี แต่ในระหว่างที่กำลังศึกษาเธอก็มีโอกาสลงแข่งขันในนามมหาวิทยาลัยในการแข่งขันวอลเลย์บอลอุดมศึกษา เอสโคลายูแชมเปี้ยนคัพ 2022 ก่อนคว้ารองแชมป์มาครอง สำหรับมาริสาโคกศรีอำนวยตำแหน่งถนัดคือลิเบโร โดยเริ่มฉายแววเก่งตั้งแต่เป็นเยาวชนโดยพาทีม ไก่ฟ้าจูเนียร์ โรงเรียนกีฬานครคอน 6 กวาดแชมป์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแชมป์รายการซีเล็กทูน่ารุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประจำปี 2559 แชมป์รายการกีฬานักเรียนโรงเรียนกีฬาระดับประเทศรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีประจำปี 2559 นอกจากนี้ยังถือเคยเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการลูกยางบ้านเราจนก้าวขึ้นติดทีมชาติในระดับเยาวชนเรียบร้อยผลงานเด่นคือเหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน 2018 รวมทั้งเคยเล่นวอลเลย์บอลอาชีพกับ 3B B นครนนท์เมื่อปี 2019 ส่วนอนาคตต่อจากนี้ของน้องขนุน มาริสาโคกศรีอำนวยต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากรับปริญญาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราอาจจะได้เห็นเธอกลับมาสู่เส้นทางกีฬาอีกครั้ง หรือไม่แน่เราอาจได้เห็นเธอในวงการบันเทิงก็เป็นได้หลังเคยสมัครเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์เมื่อปี 2016 ข้อมูลส่วนตัว ชื่อมาริสาโคศรีอำนวย ชื่อเล่นขนุน วันเกิด 11 ธันวาคม 2542 เป็นคนจังหวัดยโสธร ตำแหน่งลิเบโร ส่วนสูง 165 เซนติเมตร การศึกษา ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจ